อารุสวัสดิ์ทุกคน วันนี้พี่NamDaeng จะมาแนะนำร้านไก่ตัน กล่องสุ่มไก่ตัน Blox Fruits ร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง ถ้าน้องๆสนใจไก่ตัน Blox Fruits นะครับก็ร้านชานมหวานเย็นครับมีให้เลือกมากมายเลยนะครับทุกคนมีทั้งราคา 450 ราคา 300 ก็มีนะครับ อันนี้คือเป็น ID ไก่ตันนะครับถ้าน้องๆอยากวัดดวงนะครับก็กล่องสุ่มนะครับมี 2 กล่องสุ่มนะอันนี้คือกล่องสุ่มราคา 175 บาทนะครับแล้วก็กล่องสุ่ม 99 บาทนะครับก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับไปดูคลิปกันเลย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้พี่จะมาเล่น map เดิมนะครับ Evolution นะครับทุกคน Simulator นะ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีใส่ตัวนะครับ วิธีหาใส่ตัวเยอะๆทำยังไงนะครับ ก็ตอนนี้พี่ยังปลดด่านยังไม่หมดนะครับ พี่พยายามปลดด่านแล้วมันก็ไม่หมดสักทีนะครับทุกคน ตอนนี้พี่ปลดล็อกได้แค่ 5 ตัวเองนะทุกคน 5 ตัวเองอะเอาจริงพี่ได้แค่ 5 ตัวเองอะตอนนี้พี่ได้แค่ 5 ตัวนะครับ แต่พี่ก็จะพยายามปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ อันนี้น่าจะง่ายที่สุดนะ คือเราต้องสุ่มให้ได้ตัวเนี้ยไอตัวเนี่ยตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ครับ เห็นไหมตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องไม่ใส่อวตารนะ คือเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลยแล้วกัน คือเราต้องสุ่มนะ เดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูก่อนนะครับ เอาให้ได้ตัวนี้นะทุกคน แล้วก็เอากระบะให้หมดเลย คุณต้องอ๋อเหรียญไม่มี อ๋อ เหรียญไม่มีทุกคน ก็ว่าอยู่ทำไมเหรียญไม่มี คือพี่เพิ่ง re rank นะครับ พี่เพิ่ง re rank นะ ไปตีก่อน เหรียญไม่มีก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันกดไม่ได้สักทีนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับทุกคน โอ้ได้หมูมา ตึกตึกโอเค ได้ละหนึ่งตัวทุกคน สมมุตินะเราได้แล้วนะ ทุกคนเห็นไหมเราได้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องเดี๋ยวพี่ไปรวดเร็วเลยนะ กด EXC เลยของพี่นะ แล้วก็กดมารีแล้วเราก็เข้ามาที่อวตารนะครับทุกคน แล้วเราก็ใส่ตัวที่พี่เราได้เนี่ยไอตัวเนี้ยนี่ แบบนี้เลยครับ อันนี้คือพี่เวล9แล้วไง เดี๋ยวพี่ไปด่านนู้นก่อน นี่สมมุติเรามาแล้วนะทุกคน แล้วเราก็ตีครับเห็นไหม มันจะมีตรงนี้บอกนะครับ เราต้องตีไปเรื่อยๆทำภารกิจไปเรื่อยเห็นไหม นี่9/29แล้ว10/29แล้ว คือเราต้องตีถึงเวล8นะครับ เราต้องให้ได้เวล8ข้างบนนี้นะ เห็นไหมสมมุติเราเวล8แล้วใช่ไหมครับทุกคน เราก็เปิดกระเป๋าครับ แล้วมันก็จะใส่สล็อตได้อีก1สล็อตนะครับ มันก็เลยเป็น 4 ตัวนะ สมมติมี 4 ตัวแล้ว แล้วก็ด่านต่อไปนะครับ นี่ด่านต่อไปก็คือ เราก็ไปตีตรงนี้ครับ ตีบอสข้างๆนี้เลย แล้วเราก็ตีบอสตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้อีก1ตัวนะ ก็เป็น 5 ตัวนะครับทุกคน แล้วก็ตีบอสตัวเนี้ยให้เพื่อนมาแบกก็ได้ครับทุกคน เราก็ได้ 5 ตัวแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับน้องๆก็สังเกตตรงนี้นะถ้าจะได้ตัวละครนะครับ ถ้าภารกิจไหนจะได้ตัวละครก็คือสังเกตตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย เห็นไหมมันจะได้ตัวละครนะครับ แล้วเราก็ได้ 5 ตัวแล้วทุกคน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าต้องใส่ตัวนู้นตัวนี้นะครับ ก็คือดูตรงนี้นะครับ อวตารนะ อันนี้คือพี่เป็นภาษาไทยนะครับ ออกจากอวตารก็คือ ไปหาชื่อตัวละครน่ะ น้องๆก็ไปเป็นภาษาอังกฤษอะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะ เอาง่ายๆถ้าคนไม่รู้หรือว่า search ใน Google ก็ได้ search ใน Google น่ะ เขียนชื่อตรงเนี้ยไม่แน่ก็ไปดูง่ายๆเลยอวตารทุกคน ไปดูที่เขียนอวตาร แต่แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะมันจะได้เห็นง่ายๆอ่ะทุกคน มันมีชื่อบอกเลยนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันจะชื่อตรงตามตรงเลยนะมันจะเป็นตรงตัวของมันเลยอันนี้เป็นภาษาไทยนะมันเลยไม่ใช่นะครับทุกคนนั่นแหละวิธีดูนะครับก็เหมือนพี่อ่ะวิธีดูก็เป็นแบบเนี้ยวิธีดูตัวละครไหนที่ทำภารกิจนะครับประมาณนี้แหละ ด่านนี้ภารกิจนี้พี่ก็ยังไม่ทำเลยนะครับพี่เลยไม่ ยังไม่ค่อยเดี๋ยวค่อยกลับมาทำหลังๆแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาทำด่านไททันพี่ก็ยังไม่ได้ทำภารกิจนะครับภารกิจอันนี้ยังไม่ทำด่านนี้ก็ทำแล้วนะด่านนี้พี่ทำแล้วภารกิจนี้ ก็ได้ตัวละครมาแล้ว ก็คือด่านนี้ก็คือตัวนี้นะนี่ตัวนี้เลย ด่านนี้คือตัวนี้นะครับ แล้วด่านนี้คือปู่แฟงนะด่านเนี้ยคือปู่แฟงนะครับอันนี้คือปู่แฟงนะ แล้วต้องใส่อวตารของปู่แฟงนะครับแล้วก็ทำภารกิจของอันนี้นะครับปู่แฟง ด่านนี้ก็คือด่านปัจจุบันของพี่นะครับก็ด่านนี้ก็คือตัวที่พี่ใส่นะครับต้องให้ได้เวล10นะครับพี่เพิ่งปลดเลยอ่ะคือมีน้องมาช่วยพี่ไงคือให้เพื่อนช่วยก็ได้นะเพื่อนช่วยตีอ่ะ นี่อันนี้พี่มันจะคูณนะคูณพลังให้คูณ2นะครับ เห็นไหมมันจะคูณพลังแล้วก็มันจะโหดขึ้นเลยแหละทีเนี้ย โอเคทุกคนเห็นป่ะตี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  โอเคเราต้องยืน on ไว้อะ <laughs> ยืน on ตีนะครับทุกคน ด่านต่อไปโอ้ใช้5ทีเลยเหรอโอ้ my god เยอะมากเลยคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับน้องๆก็ถ้าน้องๆชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับฝากกดติดตามทีนะครับก็จะถึง10,000 sub แล้วนะทุกคนเป็นอะไรที่เดินมาทางมาไกลยาวนานมากเลยนะทุกคน10,000 sub อีกนิดเดียวครับแล้วก็กดไลค์ให้ถึงสัก50ไลค์หน่อยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you class.
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอ ที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก